กองกำลังบูรพาโดยชุดเฉพาะกิจที่ 12 ครับได้ติดตั้งป้ายประกาศ 3 ภาษาด้วยกันนะครับมีภาษาไทยภาษาอังกฤษและกัมพูชาบริเวณพื้นที่ป่าบ้านหนองจานและที่บ้านหนองย่าแก้วเพื่อที่จะแจ้งเตือนประชาชนกัมพูชาครับให้ทราบข้อกฎหมายเกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่ป่าในราชอาณาจักรไทยพร้อมกำหนดโทษชัดเจนถ้าหากฝ่าฝืน กองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 ดำเนินการติดตั้งป้ายประกาศเตือนเป็น 3 ภาษาเลยนะครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษากัมพูชาบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เพื่อที่จะแจ้งให้ประชาชนชาวกัมพูชาครับได้ทราบถึงกฎหมายการบุกรุกพื้นที่ของราชอาณาจักรไทยและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับขอบเขตพื้นที่และมาตรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รายละเอียดประกาศบริเวณบ้านหนองจานหมู่ที่ 3 พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในราชอาณาจักรไทยและเป็นพื้นที่ป่าตามความหมายในมาตรา 4 ภายในวงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2484 หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สก.2 หนองแวงสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 สาขาปราจีนบุรีได้แจ้งความดำเนินคดีต่อสถานีตำรวจภูธรโคกสูงเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2568 เพื่อเอาผิดกับผู้บุกรุกครอบครองพื้นที่ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 54 และมาตรา 72 ตรีของพระราชบัญญัติป่าไม้มีโทษจำคุกสูงสุด 15 ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาทพร้อมกำหนดให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ภายใน 15 วันมิฉะนั้นจะถูกจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้คือข้อความนะครับ ภายในแผ่นป้ายประกาศ บริเวณบ้านหนองย่าแก้วหมู่ที่ 9 พื้นที่นี้นะครับอยู่ในราชอาณาจักรไทยและก็เป็นพื้นที่ป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2484 เช่นเดียวกันโดยได้มีการแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สถานีตำรวจภูธรโคกสูงเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2568 แล้วก็มีบทลงโทษตามกฎหมายเดียวกันครับและกำหนดให้ผู้บุกรุกออกจากพื้นที่ภายใน 15 วันถ้าหากฝ่าฝืนก็จะถูกจับกุมและดำเนินคดี